อ่ะก็เอ่อสำหรับอันนี้นะครับเป็น บ้านรหัสกิลของผมนะ Finger Cross นะครับผมก็ Finger Cross นะเห็นไหม ที่ผมบ่นน่ะที่ผมบ่นหลักๆเรื่องของการวางของอะครับ ถ้ามันทำเป็นระบบกิลแล้วอะ บางทีมันจะมีของที่เพื่อนเราที่เป็นคนในกิลอะเขา สร้างมาแล้วเขาเอามาวางได้ นะครับ อันนี้คือที่ผมบ่นเรื่องนี้ เออหลักๆเลยผมจะบ่นประมาณประมาณตรงนี้ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวคุณดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวางอย่างนี้เนาะ อ่ะสมมติคุณดูนะ ปึ๊บ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนผมวางแล้ว ปึ๊บขึ้นมาละหนึ่งอันเห็นไหม ขึ้นไปแล้วอันที่สอง เนี่ยขึ้นไปแล้วอันที่สาม เนี่ยมีวางกวางด้วย <laughs> มีวางประดับกวางด้วย อ่ะแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวให้ เขาถอนคืนหรือให้คนอื่นถอน เห็นไหม เนี่ยคนอื่นเขาถอนได้นะครับ ผม ผมไม่ต้องไม่ต้องถอนเลย แล้วผมจะบอกว่ายิ่ง เขามีไอเทมในการผลิตมากเท่าไหร่อ่ะ แต่ละคนในกิลมีอ่ะ อย่างที่มีคนบอกว่ากลัวมันเยอะเกินนะครับ มันสร้างได้เป็นร้อยครับถ้าเขาถ้าทุกคนในกิลเขามีแล้วเขาพร้อมจะสร้างอ่ะ มันจะสร้างหัวหมาเนี่ยมาวางเรียงเป็น จานลองวางรบกวนอีกทีนะอาจารย์วางหัวเรียงกันแบบเรียงกันให้ดูให้ดูหน่อย เนี่ย เขาจะวางเรียงกันยังไงก็ได้ครับ แล้วอันนี้คือผมจัดเซตไว้เพื่อให้เขาวางที่นี่นะ อ่ะเราจัดเซตไว้ให้เขาวางประมาณตรงเนี้ย ฉะนั้นถ้าเกิดเขาทำใครทำของอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเห็นไหมแต่มีคนมาดึงออกอีกคนนึงนะครับคือใครก็ดึงได้นะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า ต้องเป็นไอ้นี่เท่านั้นนะครับ ใครก็ดึงได้นะ ฉะนั้นนะครับคลิปที่ผมทำอ่ะผมทำเพื่ออยากให้เห็นเนาะว่า คนอื่นเขาวางของได้นะครับวงเล็บ เฉพาะ ไอเทมกิลนะครับ คลิปนั้นน่ะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วตกใจเรื่องของแบบเอาอย่างนี้เขาก็โยกของได้เออก็เลยจะ ถ้าผมสื่อสารแล้วเข้าใจไปในทิศทางนั้นน่ะขออภัยด้วยจริงๆ จุดมุ่งหมายของผมในคลิปนั้นพูดแค่เรื่องประดับกิลนะครับประดับ บ้านประดับคฤหาสน์กิลเท่านั้นไม่ได้พูดถึงไอเทมอื่นๆของบ้าน เจ้าของบ้านนะครับ ผมไม่ได้พูดถึง ประดับชิ้นอื่นๆกระจกกระเจิกไฟเฟยผมไม่ได้พูดถึงพวกนี้ผมพูดอะไรก็ตามที่เป็นประดับบ้านกิล พวกนี้ เขาผู้เล่นนะครับที่อยู่ในกิลด์สามารถสร้างแล้วนำมาวางตรงไหนก็ได้ในคฤหาสน์กิลด์ ย้ำนะครับตรงไหนก็ได้ส่วน ความวิตกกังวลที่ผมบ่นๆออกออกไปอ่ะคือผมบ่นไปในเชิงว่า คุณจะมั่นใจได้ยังไงถ้าเกิดคุณเป็นกิลด์ใหญ่ๆ กิลด์ใหญ่เลยนะแบบกิลด์ใหญ่เลยอ่ะคุณจะมั่นใจได้ยังไง ว่า คนในกิลด์จะมากด buff โดยที่มีมารยาทในการกดเขาจะไม่กดเบิ้ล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  นึกออกไหมมันแกล้งกันได้ ถ้าของห้าสิบล้านของหลักร้อยล้านนิดๆมันแกล้งกันมันคงไม่โกรธกันหรอก แต่ของบอสอ่ะกว่าจะได้มากว่าจะอะไรมา จะมีใครทำหรือเปล่าคำถาม จะมีใครทำของบอสมาเป็นของกิลไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ผมตอบไม่ได้หรอกแต่ผมแค่กลัวว่าในเมื่อ พี เอ ไม่ทำระบบ cooldown ไว้ ต่อให้ พี เอ ทำระบบแจ้งเตือนนะครับมาแจ้งเตือนเนี่ยว่าแบบใครกดอะไรไปเท่าไหร่เนี่ย ต่อให้เขาทำเนี่ย มันก็ไม่ได้ ตอบโจทย์อะเข้าใจป่ะเพราะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างคนเนี้ยเขากดไปหกครั้งหัวเสือดาวดำ กดไปหกครั้งผมกดไปเก้าครั้ง หัวเสือดาวดำสมมุติว่าไอ้หัวเนี้ยมันราคาสามร้อย สี่ร้อยล้านอะ หรือห้าร้อยล้านอย่างเงี้ย หรือมันเป็นของบอสที่แบบมันได้มายากหรือกว่าจะทำได้อะไรเงี้ยแล้วเรามาทำอ่ะ ผมถามว่า มูลค่าที่มันเสียไปอ่ะ ไอคนออกกิวไปแล้วอ่ะเตะเขาออกกิวไปแล้วเราได้อะไรอ่ะ เราก็ได้แค่เตะเขาออกกิวซึ่งเขาเตะออกกิวแล้วมันเขาเขาเสียอะไรอ่ะเขาไม่ได้เสียอะไรนี่ เข้าใจไหมครับ เออนั่นแหละ คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อว่า พี เอ อ่ะ ผมไม่ได้บอกนะระบบนี้ไม่ดีนะครับผมชอบด้วยซ้ำผมตื่นเต้นมาตลอดถ้าย้อนดู ไปดูไลฟ์ผมได้ผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาตลอดผมพูดมาตั้ง สองสาม วันก่อนที่ patch มันจะเข้าผมรอมากผมอยากเห็น แต่พอเห็นแล้วอ่ะผมเลยรู้สึกว่า มันดีได้กว่านี้ พี เอ ทำให้มันดีได้กว่านี้ พี เอ ทำให้มันน่าสนใจได้มากกว่านี้ที่ไม่ใช่แบบนี้ ผมเลยบ่นไงว่า มันเลยจะเป็นหนึ่งใน เอ่อคอนเทนต์ที่คนน่าจะเข้ามาแตะมันน้อย มันแตะแหละมีคนมาทำแหละอย่างผมผมก็คิดจะทำผมก็คิดจะไหนจะทำหัวแรดติดไว้ เออแต่ก็เดี๋ยวจะไปชวนคนอื่นๆในกิลด์ที่เขาพอมีที่เขาเป็นล่าสัตว์เป็นอะไรเงี้ยบอกเอาหัวแรดมาลองทำไหมถ้าเกิดคุณลงสารดำอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาไม่ได้ลงสารดำเขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็เอาของพวกนี้ไปขาย อ่าแต่ถ้าเขาทำพวกนี้อยู่แล้ว ผมก็อาจจะชวนว่าเออลองทำหัวแรดมาวางได้ไหม เพราะเต็มที่สิ่งที่เขาเสียเขาเสียแค่หัวประดับแรด อ่ะสิ่งที่ผู้เล่นคนนั้นที่เขาจะเสียที่เขาจะโดเนทเข้ามามันคือการโดเนทเขาก็เสียแค่หัวประดับแรด ส่วนกิลอ่ะก็จะเสียเงินซื้อไอเทม ถูกไหมแล้วก็ต้องไปทำ quest ประมาณเนี้ย เออ นะครับ ฉะนั้น เอางี้ง่ายๆ ผม อย่างที่บอกก็คือผมจบแค่นั้นแหละ ผมบ่นไปผมสบายใจแล้ว ผมบ่นจบ แต่ผมทำมันเนี้ยออกมาเพื่ออยากให้ คนที่ไม่เข้าใจได้เห็นละกันว่าแบบ เออ มันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคลิปนี้คนยังไม่เข้าใจอีกก็ตามนั้นครับ ก็เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกัน นะ เออ โอเค ไงก็จบแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ